ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็ดาวพฤหัสนี้นั้นกำลังจะขยับโยกย้ายราศีนะครับเป็นการขยับโยกย้ายราศี ที่ส่งผลให้ นะครับดาวตรงนี้นั้นนะครับไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูนะครับต้องบอกให้ฟังว่า นะดาว ที่โคจรในลักษณะนี้นั้นนะนะครับ ถ้าอ้างอิงกันตามหลักของโหราศาสตร์แล้ว นะครับถือว่าถือว่าชาวลัคนาราศี ธนูนั้นดาวมาอยู่ในภพการเงินถึงสองดวงและหนึ่งในนั้นคือดาวพฤหัสคือดาวเจ้าตัวของคุณเอง ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเอาเงินไปซื้อที่อยู่อาศัย ที่ดินยวดยานพาหนะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับตัวของคุณ นะครับที่เป็นประโยชน์กับตัวของคุณ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับจะเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะครับในวงงานนะในวงงานหรืออะไรก็ตามที่ นะครับคุณจะทำหรือว่าริเริ่มที่จะทำใหม่ๆโอกาสที่จะมีความสำเร็จนั้นสูงมาก นะ นะครับแต่รายจ่ายก็จะจุกจิกนะฮะเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละเพราะว่า ดาวเจ้าตัวของคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน แต่ไปอยู่กับดาวเสาร์ นะครับซึ่งเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนั่นก็คือเรื่องของความรัก เรื่องคู่ครอง จริงๆเด่นตั้งแต่กันยาเลยนะกันยาตุลา นะตุลาก็ถือเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีสองห้าหกสี่ ถ้าคุณนะถ้าคุณยังโสด หรือมีการพูดคุยกับใครหรือใครมาชอบคุณคุณไปชอบใครก็ตามโอกาสที่ความรักจะลงตัวนั้นมีสูง นะครับนะครับโอกาสที่ความรักจะลงตัวนั้นมีสูงส่วนคนที่มีครอบครัวหรือคู่ครองแล้ว นะครับความสัมพันธ์ก็ไปได้ดีนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของงานหรือการทำมาหากินซะเป็นเรื่องเรื่องหลักเรื่องใหญ่ นะแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูอีกเช่นกัน นะครับดวงของคุณนั้นในช่วงปลายปีคุณมีโอกาสจะได้เริ่มธุรกิจหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆสักอย่างสองอย่างแน่ๆแล้วก็จะไปได้ดีด้วย จะไปได้ดีด้วย นะครับชาวธนูไปดูเถอะนะ แต่ชาวธนูจำเป็นที่จะต้องบริหารอารมณ์ของตัวเองนิดหนึ่ง ดาวเจ้าตัวจะย้ายมาอยู่กับดาวเสาร์บางทีก็หงุดหงิดง่าย เรื่องบางเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งหาเหวอะไรก็เอามาจุกจิกหงุดหงิดง่าย นะจำเป็นต้องบริหารสิ่งเหล่านี้สักนิดหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะ นะครับถือว่าคุณนะถือว่าคุณ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ชาวธนูที่ยังโสดมีโอกาสจะเจอความรักจากเรื่องโลกออนไลน์ด้วยแต่ก็ต้องดูให้ดีนะ เออทุกอย่างมันมีทั้งทั้งดีแล้วไม่ดี มีทั้งเอ่อทุกอย่างมันมีสองด้านนะฮะ คุณก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกัน ก็คงจะติงชาวลัคนาราศีธนูไว้แบบนี้แต่เรื่องภาพรวมๆมาดีแต่ชาวธนูสงสัยจะต้องเดินทาง ดูทรงแล้วต้องเดินทางแน่ๆ นะฮะอาจจะต้องไปทำงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของ ของงานนั่นแหละที่มันจะต้องทำให้ชาวธนูเดินทางเพราะว่าดวงงานมันสัมพันธ์กับดาวที่ต้องเดินทาง ตอนนี้ดาวพุธเดินเป็นเกษตราธิบดีอยู่ก่อนที่จะเข้าไตรมาสสุดท้ายของปีเดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายไปเล็งกับดาวมฤตยูอีก ซึ่งแม่งก็เป็นเจ้าแห่งการเดินทางการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแน่นอนที่สุดเลยนะชาวลัคนาราศีธนู นะครับการเงินดีนะแต่รายจ่ายจุกจิกเยอะ นะฮะก็ถ้าจะซื้อของอะไรใหญ่ๆก็จัดไปเถอะนะมันคงได้ซื้อนั่นแหละชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี